หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 19 มกราคม พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 4.40 อยู่ที่ 1685.44 แนวรับจะเป็น 1662.43 แนวต้านจะเป็น 1695.99 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1718.55 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50บวก 3.88 อยู่ที่ 1008.22 แนวรับจะเป็น 999.44 แนวต้านจะเป็น 1020.39 ค่ะ กลับไปที่ Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 Plan B Plan B ราคา 8 บาท 80 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Plan B ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ 8 บาท 65 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ 8 บาท 50 สตางค์ แล้วก็ค่อยๆดันตัวขึ้นมาปิดกระโดดที่ 8 บาท 80 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ ชุดสุดท้ายทำให้ Plan B ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ Plan B ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ 7 บาท 15 สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหุ้นอยู่โซนเหนือน้ำ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องอยู่ในโซน overbought ค่ะ Plan B เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสื่อโฆษณาดิจิทัลและสื่อโฆษณาออนไลน์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 441 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 65 สตางค์ แนวต้าน all time high ค่ะ ตัวต่อไป VL VL ราคา 1 บาท 72 สตางค์บวก 15 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ VL ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 1 บาท 70 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 65 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 1 บาท 72 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ VL ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ VL ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำค่ะ แล้วก็มาดันขึ้นแท่งนี้ จุดเบรกก็จะอยู่ที่1บาท88สตางค์ค่ะ VL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ธุรกิจบริการขนส่งโลจิสติก ก็คือ เหมือนจะขนส่งเกี่ยวกับน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 283 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท64สตางค์ แนวต้าน1บาท77สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท88สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ACC ACC ราคา1บาท30สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ACC ก็ดันขึ้นมา รอบแรกที่1บาท27สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่1บาท22สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่1บาท30สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ ACC ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า หลังจากที่หล่นลงมาที่1บาท1สตางค์แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมา sideway สะสม แล้วก็มาดันขึ้นตรงนี้ค่ะ ACC ก็ เป็นหุ้นที่อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ACC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท23สตางค์ แนวต้าน1บาท35สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท43สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป PDJ PDJ ราคา3บาท78สตางค์บวก14สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PDJ ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่3บาท54สตางค์ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมาปิดกระโดดที่3บาท78สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออกช่วงบ่าย4โมงช่วงท้ายตลาด แล้วก็ ชุดสุดท้ายทำให้ PDJ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หลังจากที่ sideway สะสมอยู่ตรงประมาณ2บาท98สตางค์ถึง3บาท ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ PDJ อยู่ในโซน Overbought ด้วยค่ะ PDJ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับแท้ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 63 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท65สตางค์ แนวต้าน3บาท86สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท4สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป GCAP GCAP ราคา1บาท35สตางค์บวก9สตางค์ค่ะ ในตลาดแห่งนี้ GCAP ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่1บาท34สตางค์ แล้วก็ sideway สะสม ลงมาต่ำสุดที่1บาท31สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่1บาท35สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ GCAP ปิดกระโดดค่ะ แล้วก็มี volume เข้าด้วย GCAP เป็นหุ้น ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นแท่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คาบเส้นกั้นน้ำพอดี GCAP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 19 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท28สตางค์ แนวต้าน1บาท แนวรับ1บาท28สตางค์ แนวต้าน1บาท38สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท46สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป IRCP ราคา1บาท17สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ IRCP ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นมาที่1บาท14สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมท้ายตลาดปิดที่1บาท17สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ ชุดสุดท้ายทำให้ IRCP ปิด กระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ 96 สตางค์ ก็ดันขึ้นมาที่1บาท24สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงใต้เส้นกั้นน้ำค่ะ IRCP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 23 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท11สตางค์ แนวต้าน1บาท24สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท29สตางค์ค่ะ มาต่อไป DT เส้น DT เส้นราคา2บาท14สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ ไปตลาดแห่งนี้ DT เส้นก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท6สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่2บาท16สตางค์หล่นลงมา sideway สะสมปิดที่2บาท14สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ DT เส้นปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ พยายาม sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 2บาท24สตางค์ค่ะ ดีทีเซ่นเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 47 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท7สตางค์ แนวต้าน2บาท6สตางค์ แนวต้าน2บาท16สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท24สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TSR TSR ราคา4บาท42สตางค์บวก22สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TSR ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่4บาท50สตางค์ หล่นลงมา sideway สะสมปิดที่4บาท42สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ TSR ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ TSR ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่3บาทถ้วนแล้วก็ดันขึ้นมา sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำตรงนี้ค่ะ TSR เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้น TSR เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 90 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท34สตางค์ แนวต้าน4บาท50สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท68สตางค์ค่ะ แต่ว่า TSR มีข่าวว่าขานรับโครงการจัดโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็หวังกระตุ้นยอดขายต้นปี หนุนรายได้ปีนี้โต 4,000 ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ แต่ว่า TSR ก็อยู่ในโซน overbought ค่ะ ตัวต่อไปพีรพัฒน์ราคา2บาท32สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้พีรพัฒน์ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นมาที่2บาท28สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท18สตางค์ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่2บาท34สตางค์ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่2บาท32สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้พีรพัฒน์ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของพีรพัฒน์ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นที่2บาท34สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหุ้นโซนเหนือน้ำอยู่ในโซน overbought ค่ะ พีรพัฒน์เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 42 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท22สตางค์ แนวต้าน2บาท34สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ แต่ว่าพีรพัฒน์มีข่าวว่า จัดงาน Grand Sale เครื่องล้าง ภาชนะอัตโนมัติ OCTI ในรูปแบบออนไลน์ ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวสุดท้าย GSC เป็นหุ้นชนเพดาน GSC ราคา 2 บาท 36 สตางค์บวก 54 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ <coughs> มาชน ceiling ที่ ตรงนี้ 11 โมงค่ะ ก็ดู Time Frame Day ก็ตรงนี้ก็เลยลงมาที่1บาท49 สตางค์แล้วก็ ดันขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาชนเพดานค่ะ GSC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับศูนย์บริการข้อมูลและติดตามทวงหนี้ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาท ค่ะ มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท25 สตางค์แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่3บาท6สตางค์ค่ะ แต่ว่า GSC เหมือนจะติดสแกนหนูวันที่ 18 ด้วย ถ้าพี่ๆคนไหนถือตามก็น่าจะได้ตังค์กันนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้วหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย